สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะ กับ Mr.Book คนเดิมกับเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.3.1 นะครับ เชือกแรกครับมีข่าวลือหนาหูนะครับ ถัดจาก 1.2.5 มานะครับ จะไม่มี การเข้าเล่นด้วยการ เอ้ย จะไม่มีการเข้าเล่นด้วย ID เถื่อนได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาทำซีรีส์กันนะครับ เป็นซีรีส์ Survival นะครับ เราจะเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผม โอเค Single Player เลยครับ สร้าง world ก่อน แป๊บนึง ต้องปรับเสียงก่อน โอเค เต็มร้อยหมดแล้ว Single Player Create World นะครับ ตั้งชื่อ world กัน Books Land Oro Shade เปิดให้หมด Create New World โอเค ตอนนี้ก็รอ Generate World ก่อนนะครับ เมื่ออัดแฟบด้วยแล้วก็ generate จะช้าหน่อยนะครับผม โอเค นี่เราก็มีขนมมากินนิดนึง แป๊บนึงแกะขนมกัน โอเค มีโอริโอ 5 บาท เฮ้ย เราโฆษณาไปปะเนี่ย นั่นมันกล่องเชดนี่นะ เดี๋ยวไปเก็บกล่องก่อน นี่นะครับ ความสะดวก ขอต้องด้วยนะครับ เป็น จะได้เป็นมีกล่องติดตัวไปเลย จึ๊บ เฮ้ย หมู่บ้าน NPC แน่นอน แน่นอน เย็ดเก กูมีบ้านอยู่แล้ว ทะเลทราย มีอาหารกินด้วย แหลม ตอนคืนเนี่ยจะชิบหาย อ่ะ เราเลือกบ้านอยู่อ่ะ อยู่บ้านหลังไหนดิ สบายแล้วกู ช่างเป็นโชคดีของผมเหลือเกิน ที่ generate world มาเจอบ้าน NPC อย่างนี้ อ๋อ เราหาบ้านดีๆอยู่กัน รู้สึกนี่จะเป็นโบสถ์ นี่ก็จะมีเตาเผา ต้องมีกล่องสิ ชัวร์ต้องมีกล่อง เฮ้ย เชี่ยแล้วกลัวกล่องไปสมทำไมวะ เปิดกล่อง เชด iron sword pickaxe เกตแค่ สบายแล้วครับชีวิตนี้ เจ้าว่า NPC มันดีอย่างนี้นี่เอง แล้วก็มีที่ปลูกข้าวครับ จำไว้ ถ้ามีที่ปลูกข้าวเมื่อไหร่ แล้วก็มีข้าวกินตลอดชาติ โอเค เราจะไม่มายุ่งกับส่วนนี้นะครับ เราจะปล่อยไว้ให้ซอมบี้มาแดกหมู่บ้านนะ นี่จะเป็นโบสถ์ เราจะสำรวจให้ครบก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไป อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ โอ้ยมันคือที่ไหนอ่ะ เฮ้ยผมไม่เคยรู้เลยเนี่ยตั้งแต่อัปเดตมาผมไม่เคยเข้ามาเลยอ่ะผมไม่รู้มันคืออะไรจริง มันเป็นที่จุติเหี้ยสักอย่างบัว ใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันผมไม่รู้จริงๆนะ ก็กลับมาที่เดิมไม่มีอะไร นี่ก็บักไฟ เฮ้ยมันมีทางลงไป ยังไงกูงง ผมงงจริงอะผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจะมีอย่างนี้ด้วย หรือจะยึดตรงนี้เป็นบ้านอะไรดีวะใหญ่ดี ไม่เอาไม่เอาเราเป็นซื่อสัตย์เราต้องสร้างบ้านอยู่เองครับ เราไม่มาควรไปอยู่อย่างนี้ บ้านนี้สวยดีนี่ อย่างที่บอกนะครับเราไม่ควรมายึดบ้านคนอื่นอยู่นะครับแต่บ้านหลังนี้ก็สวยดี เราไม่เอาครับ ไปเดียว มาสำรวจหมดทุกบ้านก่อนนะครับมีอะไรบ้าง NPC นี่แม่งก็ขยันเปิดประตูบ้านจริงนะ แล้วนี้เราก็รู้นะครับว่าตรงแถวนี้เรามีหมู่บ้าน NPC นะเราจะได้มีข้าวกินตลอด นี่เราก็มาสร้างบ้านอยู่กันดีกว่า แล้วขุดไม้ก่อนนะครับ ขุดไม้เย็ดมีขนแกะ นี่อาจจะได้เตียงเลยก็ได้ แต่ถ้ามืดจริงๆเราก็ต้องเข้าไปอยู่นะครับหมู่บ้าน NPC แป๊บนึงครับหมาบ้านผมมันเห่าอะไรไม่รู้แป๊บนึง มีเสียงหมาเข้าไหมอ่ะไม่เป็นไรนะครับคือหมาแม่งเห่าอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆนะหมาบ้านผม ฆ่าแกะดีกว่า ครับเราขนแกะมาทำเตียง เข้าข้างในมีอะไรไหมอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย มา มา come on เฮ้ยเชี่ยยิง มึง skeleton skeleton king stun หัวแตก ไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่โดตา ถ้ามีแค่เนี้ย แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบเดี๋ยวผมขอไปดูหมาผมก่อนแป๊บนึงโอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมตะกี้ผมไปดูหมาผมมาให้ทายผมหมาผมไม่เจออะไร ตัวเขียวแม่งเลื้อยฟื้อฟื้อฟื้อหมาผมไม่ขยับงับงับงับ โอเคก็รู้กันงูเขียวนะครับหมาผมแม่งข้างง่ายตายคาปาก ช่วยกันลุมกัดนะครับคือหมาบ้านผมเป็นเลี้ยงบางแก้วหมาแม่งเลยโหดเป็นธรรมดา โอเคถึงไหนแล้วอ่ะ ลืมแล้ว <laughs> เจอถ้ำไหมอ่ะไม่เจอถ้ำหรอ เอาไงดีอ่ะ โอเค ขุดไม้ก่อน เอ้ย แล้วขนแกะมาอันเดียวเองเหรอ เราต้องล่าขนแกะเอาเตียงก่อน โอเค โอเค หมู เราจำได้เราเห็นแกะดำนะ ไปไหนแล้วล่ะ นั่นมันแกะขาวอะ ทำแค่เตียงเฉยๆ ไม้ติดมุมออกไม่ได้ ตัดไม้ก่อน โอเค มันหิวเลยจังวะ ผมก็ไม่ได้วิ่งอะไรนะ ทำไมหิวไวไว ไงดีวะ สร้างบ้าน ความจริงเราไม่สร้างก็ได้ อยู่ NPC ไปก่อนแล้วกัน ขอถอนคำพูดตั้งแต่ตอนแรก <laughs> ก็บ้านมันน่าอยู่อะ ดูมันทำเลย ทำซะโคตรน่าอยู่อะ เลือกบ้านอยู่ก่อน ผมขอเลือกหลังที่มันสวยๆหน่อยแล้วกัน เลือกเป็นโบสถ์แล้วกัน ดีปะ เป็นโบสถ์เลยไหม ลองดูก่อน โบสถ์มันกว้างหรือเปล่า ไม่กว้าง ไม่เอาละ โอ้ย ตก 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 เกือบตก เกือบตก โอเค ผมเลือกแล้ว เอาว่าหลังเนี่ย หลังนี้กับหลังนี้ หลังไหนดี หลังนี้ก็น่าอยู่ หลังนี้ล่ะ หลังนี้เดี๋ยวกว้างดี โอเค มีโต๊ะคราฟด้วย เฮ้ย คราฟผิด <laughs> อย่าลืม เตียงนะครับ คราฟอย่างนี้ครับ แล้วก็วาง3อัน เดี๋ยวจะได้เตียงมา1อันนะครับ โอเค เฮ้ย เข้ามาทำไม บ้านกู กูยืด แน่มองหน้ากูอีก ถีบหน้าให้ ก็บอกกูยืดก็ยืดเดะ ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม จะมืดหรือยัง ไหน ลองซิเวอร์ชันใหม่เขาบอกพิมพ์แชทได้ Help Yes มี default game mode game mode give โอ้ ใส่ของได้ Q มี action อะไรวะเนี่ย Keep player item data help command name plugin จะมืดละ มืดยัง ไม่มืดใช่ไหมแล้วก็ไปเดินเก็บข้าวกินกัน เราจะไม่มีข้าวกินหรือเปล่า หลักของการอยู่รอดนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่แบบเลิศหรู ขอแค่คุณมีชีวิตรอดก็พอแล้ว นี่คือการชีวิตรอด เฮ้ย ข้าวตก เอ้ย ปุ่มค้าง ปุ่มค้าง เดินเองแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง ปุ่มค้าง ปุ่มค้าง นี่มันเดินเอง เดินซ้ายเองอะ โอเค หายละ งง ตึบ เอ้ย ค้าง แหลก เอ้ย เชี่ย ค้าง เอ้ย แหลก แป๊บนึง แป๊บนึง ค้าง โอเค กลับมาอีกรอบหนึ่ง ตะกี้เกิดอาการค้างอีกหนึ่งรอบ เอ้า เหี้ย ทำไมคนหมู่บ้านนี้มันโง่วะ เหี้ย เดินชน มันเดินชนไอ้นี่กันตลอดเลย เรียกว่าอะไรวะ เออ กระบองเพชร เฮ้ย มืดแล้ว นอนก่อน นอน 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 บ้านกูอยู่หลังไหนวะ ลืม เฮ้ย ผัวเมียอยู่นี่ โอ้ ขโมยไฟก่อน ไม่มีไฟ เฮ้ย ยู ขอบคุณครับ ไปละ มีไฟดวงเดียวพอมึงกับบ้านมึงอะ มีเยอะเดี๋ยวแย่งกูใช้ เอารีบนอน เร็ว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  โอเค นอนแล้ว โอเค เช้าละ เอาไงดี เดี๋ยว ว่างๆเราจะมาค้นปริศนาไอ้นี่กันมันคืออะไร จริงๆอ่ะ ใครรู้บอกผมจริงๆ บอกหน่อย โอ้ย เสียงเฮี้ยหรอนี่ โอ้ เกลียดเสียงเหรอ แม่งมาหมูด นะเข้าไปสำรวจอีกรอบหนึ่ง ไปพิสูจน์กัน ไม่เอาละ แม่ง ทางนี้ดีกว่า โดดไปตาย ไอ้เหี้ย ไม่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  เหี้ย ตกใจหมดเลย ไอ้เหี้ย คีปเปอร์ คีปปอยหัวเคอร์ไอ้สัส ไปดีกว่า โอเค แล้วก็มีบ้านอยู่แล้ว โอเค เฮ้ย เสียงอะไรวะ เอาเป็นว่างั้น วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน episode 2 นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ